สำบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ พ่อกับบ่าวภาสพาเลาะครับไกลเลยครับ ภูเก็ตครับอยู่ภูเก็ตตอนนี้ครับผม ลงของแล้วแหละครับภารกิจครับผม ชมบรรยากาศนะครับ ตอนกลางคืนครับอยู่ภูเก็ตครับผม ลงของแล้วกำลังสิกลับครับนี่ครับเบิ่งบรรยากาศด้วยครับเด้อจังหวัดภูเก็ตครับ กำลังมุ่งหน้า กลับไปแล้วครับ ไปทางพังงาไป ออกเส้นสุราษฎร์ธานีหมดแล้วครับ ลงของแล้วนะครับผมบรรยากาศตอนกลางคืนใน จังหวัดภูเก็ตครับ ไปครับ ขากลับแล้วครับ ภารกิจมาแต่ขอนแก่นต่อมาภูเก็ตเลยครับผม สองแมตช์ซ้อนเลยครับ ตอนกลางคืนครับบรรยากาศ เจริญมากครับภูเก็ตครับเป็นเมืองท่องเที่ยวครับ งามงามเลย จากนี้ไปโผล่บงไอ้ สะพานรักสารสินน่ะเกือบสี่สิบโลหมดเลย จากตรงนี้ไปอ่ะ ตรงที่ผ่านตรงที่ ด่านนี่เข้าเมืองของไอ้ภูเก็ตนั่นนะ สามสิบแปดกิโลวิ่งมาไกลเหมือนกันเลย
ชั่วโมงหนึ่ง
เออไกลไม่ใช่ไม่ใช่
ชั่วโมงกว่า
โอ้คิดว่าความเจริญมันมาแต่สามสิบแปดยันตรงนี้เลยนะน่ะโอ้โหดูนั่นน่ะ เนี่ย ติดท้ายคลิปจนฮอดสะพานรักสารสินบ่ครับ เดี๋ยวพาติอธิบายมาแล้วนะครับเด้อ อันนี้ในเมืองครับลงของแล้วนะครับ ในเมืองภูเก็ตครับอันนี้ จากนี้ไปฮอด ทะเลนะครับฮอดสะพานรักสารสินนี่ ประมาณสี่สิบโลครับจากนี้เบิ่งความเจริญสองข้างทางครับ มาบริทายตองกลางวันในเมืองครับในเมืองครับเพราะว่า รีบลงของครับญาติบ่ทันเกือบบ่ทันครับ เกือบบ่ทันเพราะว่าพระเจ้า รับของ ไปมาถึงก่อนครับฮอดพี่ทุ่มเกือบสองทุ่มนะครับฮอดพี่ ก็ลงของแล้ว หาดป่าตองเลี้ยวซ้ายด้วยครับเด้อหาดป่าตอง สนามบินตรงไปพังงาพุ่นแล้วครับบ่าวภาคกับสีแวนไปพังงาพุ่นแล้วครับไอ้ถนนสี่ศูนย์สองสี่นะครับหาดป่าตองเลี้ยวซ้ายครับ ก็จะตรงไป
รอดได้ปะ
ไม่ไม่แน่ใจ อันนี้นะอุโมงค์อันนี้เขาเรียกอุโมงค์สนามบินอ๋อตรงนี้ตรงนี้ นี่แหละ นี่แหละอุโมงค์สนามบิน ดูความสูงด้วยเลย มากจะได้หรอ
ห้าเมตรยี่สิบห้า
เออได้แล้วนะห้าเมตร ห้าเมตรยี่สิบห้า โอ้สวยงามคราวนี้แหละนี่แหละเขาเรียกอุโมงค์สนามบินนั่นน่ะ ตรงนี้เนาะแต่ขามามันไม่มีแล้วมีแต่ขากลับเลยเราไม่รอด
แล้วเรามาข้างนู้นมันให้วิ่ง
ข้างบนเนี่ย
ลงข้างเดียวไหม
เออวิ่งเฉพาะขากลับเลย พอวิ่งข้างบนได้ขามาแล้วนะ
อืม
นี่ครับอุโมงค์สนามบินครับเขาจะเอิญ โอ้พอหากะฮะแต่ได้มาเลยครับถ้าพอเราส่งของกับคุณวาสนาบ่ฮอดนะครับพระจอดภูเก็ตครับ บ่ฮอดครับได้เห็นครับได้เห็นเลยนะครับนี่ภูเก็ต ผ่านพังงามาได้ครับมาเนี่ย กระบี่เลี้ยวไปทางซ้ายครับอันนี้ผ่านพังงามา ผ่านจังหวัดพังงารอเขาบรรยากาศดีครับกลางวัน พาสิลงคลิปไปเบิ่งเด้อครับเด้อสวยงามมากเลยแต่เป็นคลิปที่ยาวครับกลางวันนะ อันนี้เป็นคลิปกลางคืนครับคลิปในตัวจังหวัดเลยภูเก็ตครับเนี่ย อากาศด้วยกันครับ ภารกิจเที่ยวนี้ พันเก้าครับหนึ่งพันเก้าร้อยกิโลครับไปครับ รวมทั้งขอนแก่นกับประมาณเกือบสามพันนะครับมาแต่ขอนแก่นเมืองกับมาปีเลยครับประมาณเกือบสามพันกิโล อ่าอันนี้อะไร อันนี้ก็จากดึกเลยครับตอนกลางวันโอ้โหคนเต็มเลยครับตอนมานะครับ รถบรรทุกติดเวลาด้วยครับรถบรรทุกครับ ต้องเบิ่งป้ายจราจรดีๆครับวันนี้เป็นวัน นักขัตฤกษ์ครับเอาเขามาได้ นี่ครับในเมืองครับ จนถึงฮอดหมดแล้วครับจนออกในเมืองไปนะครับไปฮอดด้าน เจ้าหน้าที่ครับเป็นด้านใหญ่ครับ ด้านเขามาในเมืองครับ ด้านเขามาในเมืองจังหวัดภูเก็ต ประตูเมืองเขาเอิ้นเขาเอิ้นเขาเอิ้นประตูเมืองครับ ประตูเมืองภูเก็ต เมนูกับ อาหารญี่ปุ่นคือเก่าครับ มาม่าครับ จอดกระจอดบ่ได้ข้างทางนะครับขั้นใหญ่ จากภูเก็ตไปสุราษฎร์สองร้อยกว่ากิโลได้ครับจากภูเก็ตครับขากลับไปมอเตอร์แลนด์ไปสุราษฎร์ครับ สองร้อย ลงของแล้วตีกลับเลยครับเนี่ย ยาวเลย สนามบิน
ผ่านสารสินห้าสิบเอ็ดนาที
เออโอ้ห้าสิบเอ็ดกิโลนะถึงถึงสะพานเออห้าสิบเอ็ดนาที
ห้าสิบเอ็ดนาที
ไอหาดหาดสุรินทร์สิบกิโลบอก หาดสุรินทร์ ก่อนเวทกับรถห้าสิบเอ็ดเนี่ยเป็นรถกระบะเลยรถใหญ่มันวิ่งไม่ชั่วโมงกว่าเลย มาเหยียบเร็วไม่ได้เนาะความเร็วมาวิ่งขนาดนี้สี่สิบห้าห้าสิบสี่สิบห้าสิบ ไป ถึงชั่วโมงครึ่งอ่ะชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมง ได้แต่มาลงของครับบรรยากาศได้เลาะได้ครับมันจอดบ่ได้ครับ สะพานหลักสารสินสามสิบสองกิโลครับจากนี้ สะพานสารสิน หน้าตึกโอ้ยเราไม่ได้ขางเป็นเป็นบ้านที่แหละเป็นแนวเรียบแต่ก็มีอยู่พวกโรงแรมเขาเจ้า มันห่างไป ทางขวาเป็นทะเลได้ครับทางขวา ทะเลทั้งเขาครับ แล้วพังงาแล้วก็บีโอ้เขาครับงามงามครับ ออกไประนองครับระนองก็สองร้อยกว่าจาก ไปไปหาดสุรินทร์
ระนองระยองยะลา
หาดสุรินทร์เลี้ยวซ้ายเลยครับหาดสุรินทร์ แล้วก็ บ้านป่าตองครับบ้านป่าคลอด เลี้ยวขวาหาดสุรินทร์นี่ถนนหมายเลขสี่ศูนย์สองห้าครับเลี้ยวซ้ายนะครับไฟแดงครับ นี่เป็นวงเวียนนั่น เลี้ยวซ้ายหาดบ้าน หาดสุรินทร์ ตรงไปพุ่นครับ บ้านป่าคอกเห็นหมู่บ้านแล้วไปขวา บ้านป่าตองเลี้ยวซ้าย เจริญครับ เมืองภูเก็ต จังหวัดจังหวัดใหญ่ครับ สนามบินยี่สิบโล สะพานสารสิน